สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาพอผมครับบ่าววีผมอยู่กับช่อง บ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้องมาครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งนะพุ่นโอ้แมงมี บอยเบิ่งแมงมีนะครับให้เบิ่ง <laughs> ให้เบิ่งอันนี้ครับบ่ได้เบิ่งแมงมี ตำ ข้าวโพดหมูยอกุ้งสดครับพี่น้องมาครับ โอ้แมงมีแมงวันฝนกะสิมาแล้วครับเมื่อวานตกอยู่เบิดมือครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย สิผ่อนคลายผ่อนคลายลงจักหน่อย มาครับมาซิมมันนำกันเป็นยังไงสวดโจโก้ไว้พี่น้อง เบิ่ง น้ำข้นข้นเนี่ย ผมเฮ็ดเนิร์ดๆเฮ็ดกินเองนะครับเฮ็ดคักขนาดเลย ผักก็มีผักบุ้งครับพี่น้อง มีกันจองครับ สลัดแก้วแล้วก็ บากกระถินกระเทินครับหน่วยใหญ่นะครับบ่แม่นกระถินเทพ เป็นกระถินกระเทิน อืม เบิ่ง เอาบ่วงมา แมงมีกระหลายแมงวันกระหลายครับพี่น้อง คำแหลกแหกมานครับ กุ้ง ตัวห้าบานนี่ ป๊อดปุ่น คักคัก อืม หมูยอครับแซ่บๆ โปะด้วยพริกแดง อืม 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 ลมแห้งครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็หายากยากครับ ข้าวโพดช่วงนี้ พี่น้อง แมงมีครับ ส่วนแมงมีเขาไปนำมา ขออภัยนะครับเด้อ ไม่หลายตัวหลายครับ มาเอาไปซอยกันนะครับมาหลาย อืม จำแม่นบ่เป็นตะเบิงครับ อืม หมูยออุบลครับของแท้นะพี่น้อง อืม อิจฉาเมืองนอกเขาเจ้าครับ บางคนว่า ไปอยู่อเมริกาบ่มีแมงวันบ่มีแมงมี <laughs> โอ้คือดีแท้เด้เนาะ มันจะแบบคักๆนะครับ ตายแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังดอก สิมาไล่แต่แม่งมีอยู่เนี่ย บ่ทนมันหอมปลาแดกครับกับน้ำตาล มันหนืดๆนะครับ พ่นครับ ขี้หมูยอจังหน่อยปอด คำใหญ่ๆนะครับ อืมอืม อืมไม่นะ อืม คักเลยครับ เด็ดจัดดนแล้วครับพี่น้องไม่เวลา หาข้าวโพดบ่ได้ครับ อืม อืม สุดยอดครับพี่น้อง <coughs> แซ่บอีหลีครับ คักแบบถึงใจแห้งมื้อนี้ถือว่า ตำ ข้าวโพดหมูยอกุ้งสดเป็นเมนูที่แบบ จากจัดแต่ดนแล้วครับแต่ว่ามันหาข้าวโพดบ่ได้ก็ถือว่า มื้อนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีก็เลยมาจัดสู่พี่ตอนน้องเบิ่งนะครับ เสียดายแม่งมีหลายๆครับอยากกินเห็นเบิดอยู่แต่ว่ามันใช้เวลาหลายโพด สิมาไล่แต่แม่งมีสู่พี่สู่น้องเบิ่งมันบ่แม่นนะครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนำแน่ สิ่งนี้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆเพื่อพี่เพื่อน้อง มื้อนี้ แนวรบกวนหลายๆครับขออภัยพี่น้องเด้อที่มันบ่เบิดครับยังสวดจุโกเดี๋ยวจงไปว่ากันอีกเทื่อนึงพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม